สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมีสูตรใหม่ สูตรนี้คำนวณแล้วจะจับคู่ให้พร้อมนะครับ เป็นสูตร2ตัวบนครับ เป็นคู่ชุด2ตัวบน ผมก็จะคำนวณเหมือนกับไอ้ สูตร10บนตัวเนี้ย แล้วก็สูตร หน่วยบนตัวนี้ ดูครับว่ามันจะออกมาแบบไหน ก็จะใช้ งวดเดิมครับ 16 มีนา เริ่มจาก 16 มีนาเดินหน้าคำนวณให้ ทุกท่านได้ดูครับ เหมือนกับ สูตร 10 หน่วยบนที่ผมคำนวณให้ดู มาเริ่มกันเลยครับ ใช้เลข 2 ตัวล่างครับ 7 8 แล้วก็ 6 หลักร้อย 3 ตัวบนครับ 7 8 6 ครับ เริ่มคำนวณครับ7 8 6 เราเอา 7 8 6 ตั้งครับ แล้วเราก็บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับ7บวก8เป็น15 8บวก6เป็น14 5บวก4ได้9แล้วก็บวกกันลงมาครับ4บวก9ได้13 9บวก3ได้12แล้วก็ เอา5บวก9ครับ5บวก9ได้14แล้วก็5บวก3อีก จะได้8แล้วก็เอา2ตัวนี้บวกกันลงมาครับ4บวก8ได้12เอา9บวก4ได้13 3บวก8ได้11 2บวก2ได้4 3ตัวนี่ครับจะมีหลักหน่วยของรางวัลที่1อยู่ จาก16แล้วก็มาที่1เมษาออกอะไรครับ481นี่ครับ ได้1ครับ และจะทำยังไงจะได้หลัก10เอาตัวนี้ครับ9กับ8นี่บวกกันครับ9บวก8ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้17ลบแต้มครับ แล้วก็บวกแต้ม งวดนี้มันออกอะไรครับ481นี่ครับ8แล้วก็นี่1คือหลัก หน่วยถามว่าเอาหลักหน่วยจะทำยังไงถึงจะได้รู้ว่า หลักหน่วยมันมา1นี่ไงครับ สูตรที่ผมบอกว่าเป็นหน่วยบน สูตรนี้ ได้1 2 3ได้1กับ3ครับ เราก็จับคู่เลยครับ ก็จะได้ 6 1 7 1 8 1 6 3 7 3แล้วก็8 3นี่ครับ ผลออกคือ8 1นี่ครับ ต่อไปครับ ก็จะเอางวดนี่แหละครับคำนวณต่อครับ เอา90และก็4นี่ครับ บวกกัน9 0 4ได้9ได้4 9บวก4ก็ได้13 4บวก3ได้7 3บวก7ได้0เอา9บวก3ครับได้12 9บวก7ได้16 2บวก6ก็ได้8 3บวก2ได้5 7บวก6ได้13 0บวก8ก็ได้8นี่ครับ3ตัวนี้จะมีหลักหน่วยอยู่ตัวหนึ่งงวดที่16ออกอะไรครับ598นี่ครับ8มา598แล้วเอา2ตัวนี่ครับ บวกกัน3บวก6ได้9 9ลบแต้มได้8บวกเพิ่มก็ได้0นี่ครับ98อันนี้แถมมาอีกตัวนึง แล้วสูตรนี้ได้ทั้ง90ด้วยครับ นี่ครับ จับคู่ครับ แล้วหลักหน่วย นี่ครับหน่วยบน ได้7 8 9เท่ากับว่าตรงนี้ได้8ตัวเดียว งวดนี้ได้น้อยชุดครับ ก็จะได้8 8 9 8แล้วก็08นี่ครับ98ต่อไปครับ ก็จะเอา สูตรนี่แหละครับ598นี่แหละ เราเอา7 9แล้วก็5นี่ครับบวกกัน 7 9 5 7 9 ได้16 9 5 ได้14 6บวก4ก็ได้0 0บวก4ก็ได้4 0บวก4ก็ได้4 6บวก0ได้6 6บวก4ก็ได้0 0บวก6ก็ได้6 0บวก6ได้6 4บวก0ก็ได้4 4บวก6ได้0นี่ครับ3ตัวนี้จะมีหลักหน่วยอยู่ งวดที่2พฤษภาออกอะไรครับ116นี่ครับ6หลักหน่วย แล้วก็เอา0นี่ครับ2ตัวนี่เหมือนเดิมบวกกัน0บวก0ครับก็ได้0บวกได้ลบได้9บวกได้1นี่ครับ1มา จับคู่ครับ16 96แล้วก็06นี่ครับ เลขออกอะไรครับ1 1 6นี่ครับ สูตรนี้ถือว่าเดินดีครับ ต่อไปครับเราก็เอาสูตรนี้แหละครับคำนวณต่อครับ นี่ครับ เอา1 7 1นี่ครับ บวกกันเหมือนเดิม1 7 1ได้8ได้8 8บวก8ได้16 8บวก6ได้14 6บวก4ก็ได้0 8บวก6ได้14 8บวก4ได้12 4บวก2ได้6 6บวก4ได้0 4บวก2ได้6 0บวก6ก็ได้6นี่ครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ นี่ครับ690 0มา แล้วงวดนี้ก็ได้ล่างด้วยครับนี่60บางสูตรก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับบางงวด แล้วเราก็เอา ตัวนี้กับตัวนี้บวกกันเหมือนเดิมครับ6บวก2ครับ จะได้8ลบได้7บวกได้9นี่ครับ90แล้ว0งวดนี้ หลักหน่วยได้อะไรครับ012เนี่ยได้0ตัวเดียวครับ และอันนี้ก็ได้9 9 9หลัก10เอามาจากไหนก็นี่ไงครับ ได้4 5 9เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มันก็มี9ตัวเดียว แล้วก็ จับคู่ครับ ก็จะได้90 80 70นี่ครับ เลขออก6 9 0สูตรนี้ ถือว่า เจ๋งเหมือนกันครับ ต่อไปครับ เอาสูตรนี้นะครับคำนวณต่อ606ครับ6 0 6 6 6 6บวก6ได้12 6บวก2ได้8 2บวก8ได้0 6บวก2ก็ได้8 6บวก8ได้14 8บวก4ได้12 2บวก8ได้0 8บวก4ได้12 0บวก2ได้2งวดนี้ ได้022ครับ หลักหน่วย ต้องมีตัวหนึ่ง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเลขงวดใหม่เนี่ยที่1มิถุนาเนี่ย หลักหน่วยเลขอะไรจะมานี่ไงครับ งวดอีกสูตรนี้ได้1 2 3เท่ากับว่า2มา ได้2ครับ แล้วเราก็เอาอีกตัวเนี้ยบวกกับตัวนี้เหมือนเดิม2บวก4ได้6ลบแต้มบวกแต้มครับจะได้5 6 7แล้วเราก็ มาดูหลัก10มีอะไรครับ หลัก10ได้3 5 8เท่ากับว่า สูตรนี้ได้5ครับ มาเริ่มครับ5 2 6 2 7 2นี่ครับ เป็นไงครับสูตรนี้ เอาไปลองพิจารณาดูครับ เป็นสูตรใหม่ครับ อันไหนดีๆก็มาฝากพี่ฝากน้องครับ คลิปนี้ ทุกท่านเห็นเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาให้ ด้วยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับเป็นแนวทางครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับวันที่1ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ